วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด ช่างมันเถิดอย่าใจร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ผ่านแล้วให้แล้วไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นและลื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาข้างขวัญ สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ขวัญยังไม่มาอย่าอาวรณ์ ก็ อยู่กันอีกคืนสองคืนก็จะกลับไปแล้ว จากกัน จากวัดนี้ไปอยู่วัดโน้น ก็รู้สึกว่าเงียบดี นะ ในการ อยู่ร่วมกัน ถ้าเกรงใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้น นะ โบราณท่านว่าไง ทำอะไรเกรงใจคนอื่นบ้างอย่ากระด้างถือตัวไม่กลัวผิด จงอ่อนน้อมถ่อมตนมนผูกมิตร ใช้ความคิดให้ดีสีเจริญ จะเล่าเรื่อง บุคคลคนหนึ่ง เห็นพระเจ้าไม่รู้จักพระเจ้า ก็ชื่ออุปกะ เป็น นักบวชนอกศาสนา นักบวชนอกศาสนาอายุ 45 ปี เห็นพระเจ้าไม่รู้จัก ก็ถามพระเจ้าว่าใครเป็นศาสดา พระเจ้าบอกว่าเราไม่มีศาสดา เราไม่มีศาสดา ก็ส่ายหัวไม่เชื่อ ก็เดินจากไปแต่ก่อนจากไป เท่าเธอมาหาเรานะ เท่าเธอมาหาเรานะ เรามีนามว่าอนันตชิน ชื่อพระเจ้าเรียกว่าอนันตชิน อันนี้ก็จากไป ไปอยู่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง อุปกะเนี่ยอยู่บ้านแห่งหนึ่งก็ ไปหลงรักสาว ตอนนี้ พ่อของหญิงสาวเนี่ย เป็นคนหาบเนื้อขาย หาเนื้อครับ หาเนื้อหาบเนื้อขาย ก็อุปถัมภ์ไงอุปถัมภ์นักบวช เนี่ยนักบวชนอกศาสนาอุปถัมภ์ พออุปถัมภ์ วันนั้น พ่อไม่อยู่พ่อไปหาเนื้อในป่า ไปบิณฑบาต ไปเจอลูกสาวเขา สวย ลูกสาวสวย อายุ17 ปี คนอายุ17 ปีหญิงชาวป่าเนี่ย มันสวยนะทำมาเล่นไป ผมก็นึกถึงว่า ช้างเผือกไม่เคยเกิดในที่ชุมชน ช้างเผือกไม่เคยเกิดในที่ชุมชนสังเกตดูไหม ช้างเผือกเกิดในป่าลึกๆ หญิงสวยที่เป็นธรรมชาติเนี่ย ไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วนี้มันแต่งกันระวังให้ดีนะแต่ง หน้าสวยมันแต่ง ทาแป้งทาคิ้ว อุปกะเห็นหญิงสาวนี่ หลงรักเลย ความจริงแล้ว ก็ไม่ได้บิณฑบาต พ่อจะมาส่งอาหารเนี่ย วันนั้นออกบิณฑบาตไปเจอลูกสาวก็ หลงรัก กลับมาไม่ฉันเลยข้าวปลาไม่ฉันนอนสมเลย พ่อกลับมาถามว่า ลูกไปดูพระของพ่อหรือเปล่า ลูกสาวบอกหนูจะไปได้ไง หนูเป็นผู้หญิง จะไปได้ไงพ่อก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วงพระนะ หนูจะไปได้ไงหนูเป็นผู้หญิง จริงนะพ่อก็นึกจริงนะ ไปดูพระหรือเปล่าไปหนูจะไปได้ไง หนูเป็นผู้หญิงพ่อก็ไป ถึงอาสมใช่ไหม อุปกะนอนแล้วคางฮือฮือฮือ คางไม่คางเปล่าออกชื่อลูกสาวเขา ออกชื่อลูกสาวเขาสุชาวดีไม่ใช่สุชาวดี ออกชื่อลูกสาวเขานี่เขานั่นเนาะ ยืนฟังอยู่นาน เขาก็แอม มา ดาบทนี้ก็ตกใจ ว่ามีคนรู้แล้วมีคน ท่านเป็นไร พ่อก็ถาม ไม่ค่อยสบายเหรอ เปล่า ไม่ค่อยสบาย บอกเปล่าไม่เป็นไรแล้ว เอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงท่าน คางชื่อสุชาวดี ลูกสาวเขาอะ ตกใจเลย ก็ถามว่า ท่านหลงรักเขาเลย ถามนักบวช เรียกนักบวชนอกศาสนา เขาเงียบ อันนี้ นักบวชคนนี้ก็ถามว่าอยากให้อาตมาพูดความจริงไหม บอกพูด ให้พูดความจริงมาพ่อบอก ให้พูดความจริงมา เขาบอกเขาหลงรักลูกสาว พ่อก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลงรักลูกสาวมันก็พูดหลักชาวบ้านนะ หลงรักลูกสาวผมไม่เป็นไร ผมยกให้เองไปนะ แต่ผมต้องไปถามลูกสาวผมก่อนนะ พอไปถามลูกสาวลูกสาวตกใจเลย คนนักบวชอายุ45 ปี กับลูกสาวอายุ17 ปี มันก็ตกใจไม่อยู่กับพ่อเป็นสองคนนะ ตกใจ พ่อก็ เขาชอบลูกก็ลูกไปแต่งงานเขาเถอะพ่อก็แก่แล้วพ่ออายุมากแล้ว อ่อนวัน ทนไม่ไหวก็ยกลูกสาวให้ ก็ถามว่า ทำอะไรได้ บอกหาบเนื้อพอไหว ก็พ่อตาล่าเนื้อขายเนี่ย หาบเนื้อพอไหว ได้ลูกสาวเขา นี่พอได้ลูกสาวเข้าไปอ่ะ คนแก่เนาะ45 กับ 17นะ พอมีลูกนะมันก็กล่อมมันก็ลุกกล่อมลูกว่านู่นว่านี่ ว่าต่างๆนานามันไม่ชอบอ่ะแต่มันเกรงใจพ่อ ไม่ชอบดาบทเนี่ย ก็เกรงใจพ่อก็พูดคะแนะคะแหนเสียดสี ทุกวันนะ โอกาก็ไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหว ไปบวชดีกว่านึกในใจเนาะ ไปบวชดีกว่า พอไปบวชก็นึกถึงพระเจ้าไง ก็นึกถึงพระเจ้า พระเจ้าสั่งไว้อะ ถ้ามาหาเรานะเราชื่ออนันตชินนะ อันนี้ก็มุ่งหน้าไปหาพระพุทธเจ้าเลย ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้ว17 18แล้วก็ไม่เอาแล้ว มันด่าว่าทุกวันเสียดสีทุกวัน ไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกวันนี้ อาจจะมีคนมาหาเรานะ แต่เขาถามชื่ออนันตชินนะบอกเขาให้มาหา อย่างว่านะ อุปกาไปถึงถามชื่ออนันตชินพระเจ้าก็ เทศโปรดอุปกะ ก็ให้บวช ในศาสนา แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นนอกศาสนาเขาไม่รู้จักพระเจ้า ขนาดเจอก็ยังไม่รู้จักเลยไหมเนี่ยคนมัน แต่ยังมีวาสนาว่า ยังย้อนกลับมาอีก ยังย้อนกลับมาบวชในหลัก ในศาสนา แต่ก่อนเขาจะไป อยู่กับหมู่บ้านเนี่ยเขาเป็นนักบวชนอกศาสนา นะ อันนี้เรามาคิดดูว่า หญิงสาวกับ17 ปีกับ45 ปีเนี่ยยังไงก็อยู่กันไม่ได้ ยังไงก็อยู่กันไม่ได้ เวลาเนี้ยสังเกตดูไหม มีเมีย ของเราเนี่ยมันของพุทธเราเนี่ยมีเมียน้อยเมียหลวงใช่ไหม ของอิสลามเขาไม่มีเมียน้อยเมียหลวงนะ1 2 3 4เขามีได้4 คน เลี้ยงได้ก็เลี้ยงไป เมียคนที่1ที่2ที่3ที่4ของเรานี่ เรียกเมียน้อยเมียหลวงนะ เมื่อเมียน้อยเมียหลวงก็หึงหวงกัน แต่เห็นไหม เมื่อได้มี2 คน3 คน4 คน5 คนมีได้ก็เลี้ยงกันไปสิ เลี้ยงกันไป สองเมื่อนานหลวงพิมพ์นะ ผู้ชายคนนี้อยู่ในจังหวัดนครนายก มันมีเมียต้อง100 กว่าคน น่าเชื่อไหม100 กว่าคนนะไอ้คนเนี้ย แต่มันรับเหมาก่อสร้าง หลวงพิมพ์นะ มีเมีย อำเภอนี้ก็ยก กิจการให้ดูแล ขายเหล็กหินปูนทราย ไปจังหวัดนู้นก็ทำแบบเนี้ย จะทะเลาะกันได้ยังไงไม่อยู่คนละจังหวัด อยู่คนละอำเภอ ยกธุรกิจให้ดูแล ยกธุรกิจให้ มันรับเหมาก่อสร้างทั่วไปนะ มีเมีย100 กว่าคนองค์พุทธเรา ถ้าเลี้ยงก็ได้ก็ไปดิ นี่มันเลี้ยงไม่ได้ดิเอาก็เราเลี้ยงไม่ได้ยุ่งอันนี้ เราเลี้ยงไม่ได้นะ รวมกันเราอยู่นะทิ้งกูมึงตาย นะ เลี้ยงก็ไม่ได้อะ รวมกันเราอยู่ ทิ้งกูมึงตายตายลูกเดียว หักหลังกันนะ เวลานี้มีเยอะนะ เดี๋ยวกลับไปวัด ดูพิมพ์ มีทุกวันเลยฆ่ากันเนี่ย ฆ่ากันเรื่องผัวเรื่องเมียเนี่ยบางทีก็เมียแก่ หวงเมียสาว หวงเมียสาวมันก็ระแวงนะ ระแวงก็ฆ่ากัน ฆ่าเพราะอะไรเพราะความรัก ใช่ไหม ต้นเหตุเกิดจากความรักนะ ต้นเกิดจากความรักในความรักเราแปรสภาพ ความรักเราแปรสภาพต้นเหตุเกิดจากความรัก หมดเวลาแล้วไม่เป็นไร สุขีสัตตาสัตตาหุนตุสุขาจี ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุข อย่าได้มีเวรถึงกันและกันอภยาปัจจาหุนตุจงเป็นสุขเป็น อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัน จงมีความสุขกายและสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอเดชะตั้งจิตอุทิศ บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ภัย ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตร ทั้งคนเคยร่วมรักสมัคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทว ขอให้ท่านได้ส่วนกุศลผลของทุกท่านเทอญสาธุกาภะ